สบาย
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาวนะคะ วันนี้เรามากินข้าวอยู่ที่บ้านน้องสาววันนี้อาจจะคึกคืนหน่อยนะคะ ทุกคนมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีผู้เฒ่าผู้แก่มีทั้งพ่อลูกพ่อเมียแล้วก็มีทั้งผู้สาวนะคะ ทุกคนเอา เจ้าอ้วนนะคะ เจ้าอ้วนตัวตึงโรงเรียนเลยนะคะตัวนี้นะคะอ่ะว่าไปละ เอฟซีอยากได้ยินเสียง
มื้อนี้เรามากินข้าวมื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อนี้เป็นวันเกิดของอากุ้งมื้อนี้มากินข้าวสามัคคีนำอากุ้งมีตู้แล้วก็เอาไผ่แล้วก็พ่อตู้อ่ะตอนนี้เขาก็เริ่มมากินข้าวกัน
ครับเริ่มมา
ไปอนกจับ
ค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันนะคะ
ตุ้นเลยขาเป็นเงา
เรื่องก็เรื่อง
เนี่ยจะมันของมัน
เออ
ไม่หอมที่ดีแต่เราของเขาเขาเต็เนี่ย
นี่ไหน
เป็นของเขา ไม่ของเขาเอาโซ่แล้วเลย
เอาผักไม่ได้เอาผักผักอยู่ที่
ของของเขาของหอมเนี่ย
เอาดำดำหน่อยหมู
หอมหอมเขาหก
ยิบซอยจุมาพี่ดูบนใจเลย
เขาละพันเลยเนาะหาสิบโลไปเขาซื้อแต่ว่า
เอาเส้นนี้เอาเส้น
หอมเลยกินหอมหอมดี เอามาไม่เหรอ
เออ
ดม
ซอยจุนะคะทุกคนอันนี้เป็นซอยจุน้องสาว
ไปเลย
เป็นซอยจุนะคะ
เขาคุณแม่เรื่องอะไรกินเบิด
โอ้เลย
งานไรเลยเขาแล้วอ่ะ
โอ้ย
เขาเนี่ยมาเนี่ยเนาะ
มึงนั้นไปล้ำมัน
เขากูละว่าเขาฟาร์มกูละ
จะไปวางไว้มือจะไปวาง
เขาไม่อยากเขาหน่อยว่า
เมื่อไหร่จะไปเห็นผมเนี่ย
โลกัน
นี่เหรอที่หลังนี่กูซื้อมาเออ เราก็เอาเนี่ยเราน้องมาสองพัน
It's not time for you.
ฮะ
Not
โ
Why?
โอ้ยี่สิบบาท
เลี้ยนมันเป็นเลี้ยง
ไม่เอางานหรอกก็ยี่สิบบาท
โอ้ยสั่งคนเบียดดิ
อืมตายลูกเปลี่ยนดิ
เครื่องรถกระบะไปเลย
ผมงานเขาตายลูกเปลี่ยน
นั่งประเทศคนไหนรถกระบะ
มึง
สั่งคนเบียดดิ
เอาใหม่น้ำเดือดเธอดาว
งานเงินผมหรือว่า
บุญพระเวท
ไปไหม
บุญพระเวทบรรลุขา เอฟซีเอ็น
เดี๋ยวไปที่ลูกโป่งเลย
เมียไปทำเมีย
มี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 คนเปลี่ยนข้างนอกเลย
ไม่ค่อยดาวไหม
เลิกไปปีนั้นนะ เลิกไปปีนั้นนะไปที่
อย่ามาน้องเขา
อร่อยไหมกินดีๆไปกินดีๆไหม
เอาคนนึงกินคนนึงอันนั้นย่างอ่อน
อร่อยว่ากันอ่ะไปกินได้มานั่งกินดีๆไปไป ไปนั่งไปนั่งกินดีๆไป ไปนั่งกินดี
ที่สั่นที่แม่ได้เลย
นี่เขาหัดเด้อ
มาได้ครับมาเด้อของแท้นะครับนะครับรอยเลือดนะครับ เนี่ยครับสูตรรอยเลือดนะครับของแท้นะครับ
ๆของแกแปดแก้มไหม
ครับผมเป็นลาบเทยภูมินะครับนะครับ
ไปบอกไปนั่งบนโต๊ะไป
ชัยภูมิของจริงนะครับของแท้นะครับสูตรรอยเลือดนะครับสูตรเด็ด
นั่งบนโต๊ะไป
นะครับ
นั่งบนโต๊ะเลย ไปเร็ว
ของแท้นะครับ
แม่หอมกัดไหม
เสียแดง
รู้เลย
ไป
ขึ้นไป
รถนี่ครับ รถตรงนี้ครับ
ไอ้ว่าใครด่า
ได้มันใช่
ใครด่าว่า ไม่เอาเลย
ถ้าที่เขาล้มลงกันนะ ว่าไง
เดียว
ตอนแรกตั้งของแกมันตึกนะ แกเอาโพดแก มดดำ
ที่บอกนะกูมองมันกูว่านะของโต๊ะจีนนะของอ่ะ
โอ้ยเป็นแง่ธรรมชาตินะนี่
โอ้ยสอนกูเด่น
เดี๋ยวเราจะนะครับเราที่พี่ก็มี
มันสอนมัน เวลามันมีเนี่ยก็เลย
เรียกจมกันเราชื่อ
เอาผ้าเช็ดๆเอาเสียเช็ดๆมันก็สดได้เดี๋ยวนี้มันมีเลยเนาะ โก้โก้ว่า หยอกสิหยอกสิ ไม่เสียเสียหายเนี่ย
เดี๋ยวจะตอนออกกองแกเสื้อพี่แล้วล่ะ
แล้วแล้วแล้วไปเนี่ย แล้วไปเนี่ย
ไปสอนเดียวน้องมันสอนเดียวละบนเนี้ย สอนบังคับ
นี่แหละที่ที่กินนำจะซ่อนอันเดียวนี่แหละ
ก็เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยว
เบอร์สามก็มันซ่อนอันเดียวสิ
ที่ดังอะมันมีซ่อนอันเดียวนี่แหละ
นี่แต่แรกมันเด้อ
เห็นมาจะเห็นเห็นมันอยู่แล้ว
ออกไปประโยคบนเนอะจะไปตามกล้องนะลูก
เดี๋ยวมันเกิดเกิดกูอยู่มันสอนกันเดียว พวกนั้นนี่คุณนะ นี่แหละ ซ่อมไม่ล่างกับบ้านเป็นเดี๋ยว ตรงนี้ ทุกปีเพียงเปิด กล้องไทยเป็นละ ปีจะอยู่กับเราไม่เขา
โอ้แต่ว่าไปมีติดกันอาทิตย์นึงจอย จอยล็อกเสียวอะไร
นอกเลยโมเซลบุจ้อยแล้วมันกินนอกแบบว่า
ไม่น้องน้องน้องก็ท้ายกล้องน้ำ
งาน ตัว งาน
ไม่ จ้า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 ใช่ ไม่
อืมบอกว่า เหมือนอาบน้ำไป
เราถ่าย เราถ่ายปากออกการไว้หน่อย ปากก็ขาวเนี่ย กินเค้กเนี่ยปากขาว
ตอนนี้เอาไป
ว่าน
เขาจอยเลย
ก้อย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 ผม
ไปเที่ยว
ก้อยมัน
เอาเพียใส่
ทุกคนรู้เลยใส่
เอากินได้ปะเนี่ยคือได้ปะเนี่ย
โอ้แกงยับกว้าง
เดี๋ยวกงไปหาแล้ว
เอาหอมบัวกุ้งยิ้มหอมบัวมากินเลยดิ
เนื้อมันนี้สักแซ่บ
ไม่
นี่จะเป็นเนาะ
แม่เราอยากเราอยากเอา
ไม่เอาเลยเอานี่
มันเนี่ยสนมาอยู่แต่ว่า
เอาอีกไหม
แบบมัน คือขี่ยาไปเอาถังเย็น
ไปของเรากินหลาย
เอาตัวเดียว
กินหลาย
ฮะ
ไปตัว
ขอขอเนาะ
ทุกคนขอของผม
อันนั้นแรกยังหนึ่งยังหอมเลยพอหอมไปทั่วได้เลย
ตัวน้ำ
แรกชุดแรก
นี่ค่ะทุกคน อันนั้นจะเป็นอานะคะมันจะเป็นแฟน เป็นแม่ยาพ่อปู่ แล้วก็เป็นอานะคะคนนี้ อันนี้ตัวตึงโรงเรียนนะคะ
เราว่าหาที่บาทตลาด
เป็นพ่อตู้ติสิเป็นพ่อตู้ <laughs> พ่อตู้ไพ่ติ อันนี้ตัวตึงโรงเรียนนะคะ ทุกคน อันนี้ลูกสายนะคะ อันนี้หลานสาวลูกสาวลานะคะ
ลูกเซยบ่
ลาบกินไหม
มันไม่จุกว่า
อันนี้ลูกสายล่า อันนี้ก็ลูกสายล่า
ลูกเซยลูกสาว
วันนี้รวมตัวกันกินข้าวด้วยกันนะคะทั้งครอบครัวอบอุ่นมากๆเลยนะกินข้าวแซ่บๆนะคะ ทุกคนเห็นซอยจุด้วยนะคะ มีซอยจุมีลาบ เลือดนะคะ ทุกคนแล้วก็
ต้องใส่ดิ
หลายๆคนนะคะ ทุกคนกินนี่อร่อยมากๆ กินนี่เสร็จก็จะว่าจะไป งานบุญพระเวทอยู่ที่บ้านลูกคานะคะ ทุกคนก็มาถึงจุดนี้คลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะใจ สวัสดี เอฟ ซี
ไปคุยพี่
เรื่องปาก